ครับ สุขสำบายดีครับ ทักทายพี่ทักทายน้องครับผม คลิปนี้ก็พามาส่งงานรอบบ่ายครับผม ตอนนี้ก็บ่าย 2 โดยประมาณครับ นี่ครับ หน้างาน พื้นที่ก็ประมาณ 5 ไร่ครับ ไถกลบเฟืองครับ ทั้งกลบทั้งบ่กลบนะครับ หม่องไถกลบบ่ได้เฮาก็จุดให้เขาเจ้านะครับ แต่ว่าก็บ่อยากถ่ายให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นการรณรงค์นะครับ รณรงค์เรื่องเกี่ยวกับการจุดเฟืองจุดหยังนะครับผม กะจักเฮ็ดจั่งใดนะครับผม ถ้าบ่จุดมันก็เป็นแบบนี้ครับ สภาพครับ นี่ครับ ถ้าบ่จุดครับ นี่ครับ กลบแน่บ่กลบแน่ครับ ขี้ร้ายครับ ถ้าเปรียบเทียบใส่กันกับหม่องจุดเฟืองครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่ง นี่ครับ สภาพมันก็ประมาณนี้ครับ หม่องเฮาบ่จุดเฟืองนะครับ สภาพมันก็ประมาณนี้ล่ะ มันก็แนมเบิ่งด้วยสายตามันก็ขี้ร้ายแน่นะครับ ถ้าผู้เพิ่นไถรอบเดียวมันก็ขี้ร้ายอยู่นะครับ ถ้าผู้เพิ่นไถสองรอบ มันก็บ่ขี้ร้ายนะครับ นี่หม่องที่จุดนะครับ แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ตอนที่ว่าจุดเฟือง เพราะช่วงนี้เพิ่นรณรงค์นะ แต่ว่ามันก็จักสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ ถ้าเฮาบ่จุด มันก็ไถให้เพิ่นบ่งามนะครับ เบิ่งบ่ดี นี่ครับ เฮ็ดเป็นฮ่องเดียวนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วตอนหด ผมได้มาหดให้เพิ่นอยู่นะครับ แต่ว่าตอนหว่านเพิ่นให้รถอีกคันหนึ่งมาหว่านนะครับ ก็เลยได้มาแก้งานใหม่ ก็เลยเอาแบบนี้ไปก่อนนะครับ ไถเป็นไถแบบวนเข้านะครับ ก็ไถวนเข้า มันก็สิมีฮ่องหนึ่งในกลางไฮ่นานะครับ ก็สิประมาณนี้นะ หม่องจูดหม่องบ่นะครับ ทีแรกก็ว่าสิบ่จูดนะ ไว้ไถกลบเฟืองให้ เอาฝุ่นนะครับ ให้เพิ่นเลยนะครับ หม่องไหนมันหญ้าหลายมันก็ไถบ่เข้านะครับ มันก็ขี้ร้ายนะครับ หม่องไหนบ่ค่อยมีหญ้า หม่องไหนหญ้ามันสั้นมันเหี้ยน เฟืองเน่าไปแล้วมันก็ไถได้ดีอยู่ครับ กลบดีอยู่ แต่ว่าหม่องไหนมันไถบ่ลงก็จำเป็นต้องได้จุดนะครับ จำเป็นต้องได้จุด เพราะว่าก็บ่จุดแต่เฮานะครับ ทางพุ้นเพิ่นก็จุดนะครับ แนมเบิ่งไกลๆนะครับ ทางพุ้นเพิ่นก็จุดคือกันนะครับ ถ้าบ่จุดมันก็เฮ็ดให้บ่ดีบ่งามนะครับ จักสิว่าจั่งใดนะครับ ก็เห็นผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านเพิ่นก็ประกาศนะครับว่าบ่อยากให้จุดนะครับ มันเป็นหยังที่ขัดกันอยู่นะครับ นี่ครับ เขตอื่นเป็นคือกันบ่นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม รับชมอยู่จังหวัดใด เขตใด อำเภอใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะครับ นี่ครับ ก็บ่แม่นจุดแต่เฮานะครับ ทางเขตอื่นเพิ่นก็จุดคือกันนะครับ แต่ว่ามันก็ เพิ่นก็รณรงค์บ่อยากให้จุดนะครับ แต่ว่าก็หม่องไหน มันบ่มีหญ้านะครับ มันไถง่ายๆ เฮาก็บ่อยากจุดนะครับ บ่มีผู้ใดอยากเฮ็ดนะครับ เพราะว่ามันเสียเวลานะครับ นี่ครับ เสียเวลาต้องมาเฝ้าไฟนะครับ ต้องมาย่างจุดฟืนจุดไฟอีกนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากไถเอาเลยนะ มันสบายกว่านะครับ ง่าย บ่เสียเวลานำนะครับ พุ้นทางพุ้นเพิ่นก็จุดอยู่ไกลๆ พุ้นครับ แต่บ่ฮู้ว่ารถทางใดเพิ่นจุด นี่ครับ หน้างานช่วงบ่ายครับ หม่องจุดหม่องบ่ครับ เพราะเจ้านี้เพิ่นสิไถสองรอบ สองรอบนะครับ ไถฮุดสองรอบ รอบที่สามสิเป็นรอบหว่านนะครับ มันก็เลยไถได้นะครับตัวนี้ แต่ว่าเราก็อยากเฮ็ดให้มันงามๆ นะครับ แต่ตามความคิดผมนะครับ ผมว่าถ้าจูดนี่สิบักงามเลยครับ ไถง่ายนะครับ เราบ่ต้องไปเสียเวลาถอยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ด้านบนมันเป็นดิน แถวบ้านผมเอิ้นดินดากนะครับ แถวบ้านผมเอิ้นดินดาก แต่ว่าข้างล่างนี่เป็นดินทรายครับ ดินทรายล้วนนะครับนี่ ข้างบนจะเป็นดินดากปนทรายครับ คันปล่อยแห้งไถบ่อยากเข้าครับ จำเป็นต้องได้จุดเฟืองออกก่อนนะครับ เนี่ยข้างล่างแทบจะบ่ได้จุดนะครับ มีจุดอยู่น้อยเดียวนะครับ เพราะว่ามันก็ไหม้ขึ้นมาจากแดนผมจุดมาแต่พุ้นนะครับ ด้านล่างทางพุ้น แดนติดถนนนี่มันดินไถง่ายครับ นี่ครับ หน้างานก็พอได้ไถไปเรื่อยๆ นะครับ งานก็บ่หลายครับช่วงนี้ ก็เป็นการสะสมแต้มนะครับช่วงนี้ หน้างานก็ยังบ่ทันเปิดนะครับ ก็น้อยคนที่เพิ่นได้ไถสองรอบสามรอบนะครับ ก็ส่วนมากก็มีแต่ไถรอบเดียว รอบที่สองก็เป็นรอบหว่านนะครับ เพราะว่าราคาข้าวก็ส่ำนั้นครับ กับผู้เพิ่นลงทุนหลายรอบก็มีครับ ก็มีบ่กี่เจ้า นี่ครับ หน้างานช่วงนี้ก็เป็นการสะสมแต้มครับ ก็บ่ถือว่าหลายนะครับ ก็พอได้เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับ หม่องละ 5 ไร่ 4 ไร่ 2 ไร่ 3 ไร่ก็อยู่ปะปนกันไปนะครับนี่ หน้างานก็สิประมาณนี้ครับผม ไถกบเฟืองครับ อาจสิบ่ปานไหนครับนี่ สภาพมันสิครับ ถ้าเป็นของเจ้าของนี่ครับ เฮ็ดได้ครับ ถ้าเป็นคนรถเจ้าของเองนะครับ ถ้าเป็นรถเจ้าของเองนะครับ เพราะว่าเราก็สามารถมาไถอีกรอบหนึ่งได้นะครับ แต่สำหรับผู้ที่ว่าเพิ่นทุนน้อย หรือว่ากำลังทรัพย์บ่หลายนะครับ อยากไถรอบเดียวแบบนี้มันก็จำเป็น ถ้าเพิ่นสิไถดีนะครับ มันก็จำเป็นต้องได้จุดก่อนนะครับ มันจั่งสิเบิ่งงามตานะครับ สภาพนี้ก็เบิ่งบ่งามนะครับ รถผ่านไปผ่านมาก็เขาก็ว่าได้นะครับ ก็แต่สิเฮ็ดจั่งใดนะครับ เทิงไถก็เทิงเสี่ยงนะครับ เสี่ยง เสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างครับ เดี๋ยวก็มีปัญหานู่นนี่นั่นนะครับ ผลเสียตามมาก็หลายครับผม ผลเสียตามมาก็หลาย ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับผม ที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์ทักทายเข้ามาได้ครับผม สบายดีครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ